ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งของผมนะครับก็คือรถความร้อนขึ้นแต่เราออกจากบ้านแป๊บเดียวพอดีนะครับเพราะฉะนั้น ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมตรวจเช็ครถก่อนนะครับ
ต้องทำอะไรก่อนคะ
เช็ครถ
แล้วมันเป็นไงคะ หลังจากเติมน้ำมันแล้วเป็นไงคะ
เครื่องความร้อนขึ้นเลย
โอ้โห
จบ
เช้าเช้าเราชาร์จ
หมดกันวันนี้
แต่เช้าตู่ก็ยังไม่ตู่สักเท่าไหร่ อาการเป็นไง
โดยอาการคือท่อน้ำเทอร์โบแตกนะครับเราก็เลยต้องวิ่งไปซื้ออะไหล่มา service กันครับ
ดีนะไปแค่วิ่งผ่านหน้าหอ
<laughs> ตาแทบไหล
ถ้าออกไปนับถ้าออกเจนยุทธยานี่มันเทิงเลยนะ ได้จอดรถทำข้างทางแน่
ดีนะครับที่เสียใกล้ๆที่พักนะครับ
หรือค่ะล่าสุดคือหรือน้อง
ถ้าออกเดินทางไปแล้วก็คงได้จอดทับกันข้าง
ซื้ออะไรนะ
ซื้ออะไรก่อนเดินทาง
ทางแน่เลยครับ อาจจะได้เรียกว่ากินข้าวลิงกันเลยละครับวันนี้
ผูเชีย
แล้วก็ควรตรวจเช็คอะไรนะครับอันไหนเปลี่ยนได้แล้วก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ
ตอนนี้ก็ได้อะไรมาแล้ว แต่ว่าต้องดัดแปลงหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ตรงรุ่น ก็ได้ท่อมา แล้วก็ได้หัว นี่มานะครับ เปลี่ยน
ไหนไม่ตรงรุ่นนะครับเราก็ต้องนำมาตัดแต่งนะครับดัดแปลงนะครับเพื่อให้ใช้งานได้ ตอนนี้เครื่องก็เย็นแล้วนะครับเราเลย ทำการ service รถได้
Two thousand years later.
เมื่อทำการ service รถเสร็จแล้วเราก็เดินทางกันต่อเลยครับ ช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นก็ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับ ค่อยๆไปนะครับผม
สวัสดีครับ อ่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงร้านที่จะทำการ ติด แร็คหลังคาแล้ว นี่หลังคาโล่งๆนะครับ pajero คุณปู่ของเราก็ได้อัปเกรดอีกหนึ่งชิ้น ใส่แร็คเข้าไปนะครับ มาเลยครับถึงร้านแล้วครับเข้ามาครับ ตอนนี้ก็ถึงคิวเราขึ้นเขียง ผ่าตัด
เอา
อืม
เนี่ยเล็กๆเนี่ยผมร้อยสิบโลเนี่ย
อืม
เนี่ยขึ้นมาอีกเจ็ดสิบนี่สองร้อยโลแล้ว เนี่ย
สบาย
อืม ถ้าไปทำเองจะนอนก็หาไม้ให้กี่แผ่น วาง แล้วเอาแผ่นไม่ต้องชิดกันก็ได้ให้มันห่างกัน ลองเอา ลองลอง ลองไหมประมาณไหน
พี่หอนพอไหม
ประมาณไหนประมาณไหน เอาขานะ เอาขานะ ได้ได้ทำเด้อ ได้นะ ได้ได้ทำเข้ามา
ครับวันนี้ช่างอ้วนของเราครับ ก็ลูกค้าเยอะมากครับ มากันเรื่อยๆเลยนะครับผม ทำกัน
ก็ลูกค้าไม่มาพร้อมกันเนี่ย
ไม่หยุดเลยครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่จะใช้ในการยึดแร็ค ติดกับหลังคารถนะครับ ใช้น็อตกับเหล็กยึดไว้นะครับ เป็นอุปกรณ์บ้านๆทำกันง่ายๆ แต่ใช้ได้ผลดีเลยแหละครับ
มีอะไรไปปีนใส่มะม่วงแล้ว
ตีแดงไว้ทำอะไร
ใส่มะม่วง
ก็ใช้เครื่องมือบ้างนะครับ สว่านมือ จะเป็นขั้นตอน การตัด กันกระแทกออกนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์มือหมุนบ้างครับ ว่าเครื่องมือเข้าไม่ถึงแล้วก็มือนะครับ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ช่างช่วยกันทำครับ
แน่นปึ๊ก
รอบรถแล้วครับวันนี้
A few moments later.
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
เอาไปยัง
การติด แร็คหลังคาของเรา เดี๋ยวดูรอบรถได้เลยครับ
ครับ งานไม่แพงแต่งานดีครับ ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวข้างบนก็จะเป็นการเก็บสีนิดหน่อยที่ถลอกนะครับผม งานแข็งแรง สั่งได้ตามใจลูกค้านะครับ ต้องการแบบไหน อันนี้กำลัง
ซ้อมเก็บมะม่วง
ทดลองครับขึ้น
เก็บโอ้ยมะม่วงช่วงนี้ไม่มี
อ๋อ
แข็งแรงจริงๆครับไม่ได้โม้ครับนี่ครับขึ้นไปเดินเลยครับ
ลูกค้าส่วนมากก็มาเก็บมะม่วงกันทั้งนั้นแหละ
ขยมเลยซ้ายขวาเลยไม่ต้องกลัวพัง
รับน้ำหนักสบายๆ
แอนไหม
ไม่
เดินสิคะเดินทดสอบ
ไม่มีแอนไม่มีแอนกลางเลยไหม
เดินเลยค่ะ
ไงคะ
ตอนนี้ก็ขึ้นได้เต็มตัวแล้วหมดอ่ะ
นี่มะม่วงไม่ใสแล้วมะม่วงหมดหน้ามาแล้วค่ะ
ซ้อมกินข้าว
เสร็จแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ร้านสักหน่อยครับ โปรโมทผลงานให้ช่างอ้วนหน่อยครับ
ค่ะ
เน่ามากเลย
ฝากร้านได้เลยค่ะ
เน่ามาก อืมร้านไหนร้านไหนไอ้อ้วนครับผม ไอ้อ้วนซ่านะครับผมขอบคุณครับ
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ซับตะไคร้ด้วยนะ
ไปแล้ว บ๊ายบาย